รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ AIWA นะฮะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เป็นยี่ห้อ AIWA โมเดล RM-31 นะครับ ลำโพงใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ลำโพงตัวใหญ่นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ถ่าน เป็นถ่านเบอร์ดีสี่ก้อน ทดสอบให้แล้วใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้ฮะ พกพาสะดวกตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ทุกอย่างเต็มระบบเสาวิทยุตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะกับสายไฟที่แถมให้ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะฮะ ระบบวิทยุนะครับ เริ่มมาด้านขวานะครับ
ก็มีราคา แล้วคนที่น้อย
เอ เอ็ม จะอยู่ซ้ายสุดนะครับ
เวตาลเล่าเรื่องต่อไปว่า
อันนี้ เอ เอ็ม นะฮะ
เมื่อเด็กได้กล่าวแก่มารดาแล้ว
ถ้า เอฟ เอ็ม เลื่อนมาขวาสุดนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวจีน
มีช่องไมค์ในตัวด้วยนะครับตัวนี้
เปลืองมาก
หูฟังเสียบปกตินะ หูฟังเดียวฟังนี้นะฮะ
ฉันก็เกือบยั้งใจไม่อยู่ เหงานะแต่คนที่เขาอยู่นั่นบอกรถก็ติดเหมือนเดิมนะ
รถติดมาเดินใจเพราะบางบางคนก็บอกโอ้โห
เออแล้วก็ ที่พัก
โรงแรมก็เต็มหมดอ่าใช่ก็ไม่มันไม่ได้ว่างเว้นอย่างที่บางคนบอกเออ
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ไปตีห้องละเมินสิเธอ นะ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีอีกที่หนึ่ง
ทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ ใส่ม้วนแล้วก็กดเพลย์บวก record นะครับสองปุ่มนะฮะ
อ่ะเมืองฟ้าบอลของเรามันมีหลาย หลายที่ท่องเที่ยวที่เด็ดดวงที่
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับวิทยุนะครับ
พระนครศรีอยุธยานะคดีของพี่ฮง โอป้าฮงเนี่ยนะ
เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์หนึ่งสองสาม Channel ถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์
จริงๆเขาโอ้โหมีชื่อเสียงแล้วเขาน่ารักน่ารักนะก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนต่างชาติที่มาอาศัยอยู่บ้านเรา
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
บางคนเนี่ยอยู่มาเป็นสิบยี่สิบปีเลยนะคุณพูดไทยชัดชัด
อืมครับ
นะ เรียกว่าจิตวิญญาณก็เหมือนไทยรักเมืองไทยนะบางที
เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเทปนะครับ อ่ะลองกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับตัวนี้นะฮะ
เรามันมีหลายหลายที่ท่องเที่ยวที่เด็ดดวงที่
นี่ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
พระนครศรีอยุธยานะคดีของพี่ฮง
<coughs> ลำโพงก็จะมีบุบบ้างนิดหน่อยนะครับ
โอป้าฮงเนี่ยนะ จริงๆเขาโอ้โหมีชื่อเสียงแล้วเขาน่ารักน่ารักนะก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนต่างชาติที่
นะครับเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
愛の花が。
กอซ้ายกอขวาได้ทุกระบบนะฮะขออนุญาตกอขวาแป๊บนึง
瞳閉じれば夕焼け雲よ、私は行きたいふるさとへ。幼いの心のまま妹たち浜辺で歌おう。瞳。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ